คุณผู้ชมครับเรื่องราวของคุณแม่แตงโมกลับมาอีกแล้วนะครับเพราะว่าครั้งนี้นะครับออกมาควงทนายเดชาหรือว่าทนายจุกรูแถลงข่าวนะครับบอกว่าโดนที่ปรึกษากฎหมายยักยอกเงินไปกว่าครึ่งล้านครับรายละเอียดจะเป็นยังไงไปติดตามกันครับเรื่องราวของคุณแม่คุณแตงโมนะครับยังไม่จบนะครับเพราะว่าวันนี้เธอไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับทนายเดชาทนายความไปแถลงข่าวเพราะว่ามีที่ปรึกษากฎหมายหนึ่งในทีมทนายความที่เคยทำคดีของแตงโมยักยอกเงินแล้วก็ไปลักลอบยื่นฟ้องคดีไปฟ้องนายปอและก็นายโรเบิร์ตบอกว่าข่มขืนแตงโมโดยมีหลักฐานเป็นสลิปโอนเงินแล้วก็จดหมายนะครับที่บันทึกการส่งมอบเงินสดตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคม 66 ที่ผ่านมานะครับคุณแม่แตงโมเนี่ยเขาอ้างว่าที่ปรึกษากฎหมายคนดังกล่าวเนี่ยยักยอกเงินไปซึ่งเป็นเงินที่ปอและโรเบิร์ตจำเลยในคดีชดใช้มาให้คุณแม่นะครับครั้งละ 400,000 บาทตามหลักฐานที่คุณแม่นำมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนไปแล้วก็พบว่าเป็นสลิปการโอนเงินจำนวน 400,000 ระบุส่วนแบ่งให้กับที่ปรึกษากฎหมายคนดังกล่าวเนี่ยจำนวน 200,000 แต่ในส่วนที่จะต้องแบ่งให้ 200,000 บาทภายหลังได้จ่ายคืนจำนวน 50,000 บาทซึ่งก็ยังมียอดค้างที่เหลืออีกจำนวน 150,000 บาทที่ยังไม่ได้รับนะครับคุณแม่แตงโมเนี่ยอ้างบอกว่ายังมีเงินจำนวนอีก 400,000 บาทที่ได้รับจากโรเบิร์ตเป็นเงินสดแต่ที่ปรึกษากฎหมายคนดังกล่าวเนี่ยก็กลับนำเข้าบัญชีของตัวเองโดยเงินจำนวนนี้ไม่ได้ตกลงเรื่องค่าส่วนแบ่งเอาไว้จึงรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 550,000 บาทที่ถูกยักยอกไปครึ่งล้านเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมซึ่งก็เตรียมนำหลักฐานเนี่ยไปแจ้งความที่สน.วังทองหลางนะครับส่วนประเด็นของการที่มาพบทนายเดชาพี่เดชาทนายจุกรูของเราในวันนี้เนี่ยก็เพื่อมาขอให้เป็นทนายความในการต่อสู้คดีซึ่งทางทนายเดชาก็เปิดเผยว่าจะต้องพูดคุยรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งก่อนเพราะว่ายังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทนายความแต่อย่างใดเพราะคุณผู้ชมมันมีมัญญาตทนายความด้วยนะครับซึ่งทนายเดชาเนี่ยบอกว่าต้องถอนทีมทนายความเดิมที่ศาลก่อนจึงจะสามารถแต่งตั้งตัวเองเป็นทนายความได้ส่วนประเด็นที่คุณแม่แตงโมมีปัญหากับที่ปรึกษากฎหมายทนายความคนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวเองเป็นเรื่องส่วนตัวที่คุณแม่ต้องไปฟ้องร้องดำเนินคดีกันเอาเองนะครับคุณผู้ชมครับนอกจากนี้นะครับวันนี้คุณแซนและทนายความก็เดินทางมาด้วยเดินทางมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันนะครับว่าไม่ได้บังคับให้แตงโมไปฉี่ท้ายเรือทุกอย่างที่ถูกกล่าวหาไม่เป็นความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงข้อเท็จจริงทุกอย่างได้ชี้แจงไปกับคุณแม่ของแตงโมหมดแล้วซึ่งในวันเกิดเหตุตัวเองก็นอนเจ็บตาอยู่บนเรือส่วนแตงโมก็เดินไปถ่ายรูปท้ายเรือแล้วก็พลัดตกตนเองไม่ใช่อควาแมนไม่สามารถลงไปช่วยเหลือได้พร้อมกับย้ำว่าตอนนี้ไม่มีอะไรต้องห่วงทุกอย่างจบหมดแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าไม่มีเหตุผลที่ต้องโกหกด้วยพร้อมกับขอให้คุณแม่แตงโมเนี่ยเอ็นดูเพราะตนเองกับคนบนเรือก็ถูกสังคมประณามมาหนักหนาแล้วนะครับให้คุณผู้ชมไปดูนี่มีภาพนะทั้งกอดกันแล้วก็หอมแก้มกันด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับดราม่าของคดีคุณแตงโมก็ยังคงมีจนถึงปัจจุบันนี้และคุณแม่เองนะครับก็ยังคงมีประเด็นต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันอ่ะ สังคมจะว่ายังไงและทนายเดชาพี่ทนายจุกรูของเราจะไปเป็นทนายให้กับคุณแม่แตงโมหรือเปล่าเดี๋ยวรอดูกันต่อนะครับ